โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OCC TV นะครับ ก็วันนี้ผมก็มาแจกบวกรีวิวแอดออนดาบพิฆาตอสูรนะครับ ก็ก่อนที่จะรับชมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ถ้าเราลงแอดออนเสร็จนะครับ นี่มันก็จะมาแบบนี้เลยนะฮะก็จะมีอ่ามีพวก monster เกิดนะฮะนี่ฮะเนี่ยตัวอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะเนี่ยฮะมันจะเกิดเองตามธรรมชาติเลยนะฮะแล้วก็ถ้าจริงๆถ้าเราลงแอดออนเสร็จใช่ไหมครับมันก็จะมีอันนี้ขึ้นมานะสองอัน ให้เราเลือกนะฮะว่าเราจะเป็นอ่าทันทันจิโร่หรือว่าจะเป็นเอ่อเซนเอ่อเนซึโกะนะฮะเนี่ยมันจะให้เลือกนะฮะถ้าเราแบบสร้าง map มาใหม่ๆนะฮะก็เดี๋ยวผมจะลองเลือกเป็นอ่าทันจิโร่แล้วกันนะฮะปึ๊บนี่ฮะก็ที่จริงมันจะมีของขึ้นมานะฮะแต่ว่าอันนี้ผมแบบเออใช้ไปแล้วไงฮะก็จะประมาณนี้แล้วกันของเราก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะนี่นี่ฮะนี่ของค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูชุดกันก่อนดีกว่าฮะนี่ชุดก็จะประมาณนี้เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวผมปรับมุมมองให้ดูนะฮะจะได้เห็นชัดๆนะฮะนี่ปึ๊บปึ๊บนี่ฮะก็ถ้าผมเอ่ออธิบายข้อมูลผิดพลาดไปแบบไหนก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับเพราะผมไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้นะฮะโอเคก็มาดูชุดแรกนะฮะก็จะเป็นชุดแบบนี้เลยฮะนี่ก็มีแบบชุดเขาเรียกว่าชุดอะไรก็ไม่แน่ใจนะชุดนี้ฮะประมาณนี้เลยฮะก็มาดูชุดแรกฮะก็จะเป็นเป็นชุดของชิโนบุนะฮะชิโนบุนี่ประมาณนี้ฮะนี่ทำมารายละเอียดก็จะประมาณนี้เลยนะฮะนี่รายละเอียดประมาณนี้เลยฮะโอเคต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราต้องถอดชุดออกก่อนนะฮะต่อไปก็จะเป็นของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะกิยูเหรอไกยูเหรอหรือเขาเรียกว่าอะไรผมไม่แน่ใจนะว่าไอ้ตัวนี้มันเขาเรียกว่ายังไงนะฮะเพราะผมไม่เคยดูนะอนิเมะเรื่องนี้ฮะโอเคฮะชุดก็จะประมาณนี้นะฮะนี่ประมาณนี้ฮะเนี่ยเราดูรายละเอียดนะฮะทำมาค่อนข้างที่จะดีนะสำหรับ add-on นี้ฮะต่อไปนะฮะก็จะเป็นชุดของอ่าทันจิโร่นะฮะนี่ประมาณนี้เลยฮะนี่ประมาณนี้เลยนี่ฮะรายละเอียดนะฮะต่อไปนะก็จะเป็นชุดชุดของเอ่อเซนอิสึนะฮะนี่เซนอิสึนะฮะประมาณนี้เลยนี่ฮะดูรายละเอียดฮะประมาณนี้เลยฮะสลับชุดนะฮะโอเคเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเราอ่ามาดูดาบกันด้วยนะฮะดาบก็จะเพิ่มดาบมาค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ เออดาบนี่ฮะนี่ประมาณนี้เลย ก็มีดาบอยู่ เอ่อ สี่อันนะฮะเออห้าอันดิ โอเคเดี๋ยวผมจะลอง ใส่ชุดนี้ดีกว่าฮะนี่แล้วก็รีวิวดาบไปเลยฮะอันนี้ก็จะเป็น ดาบของทันจิโร่นะฮะ นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นดาบของทันจิโร่เลยนี่ ก็ดาบแต่ละอย่างก็จะมีความสามารถแตกต่างกันนะฮะ ส่วนดาบนี้ก็จะสามารถอยู่ใต้น้ำได้นะฮะเนี่ย นี่ประมาณนี้เลยฮะ เนี่ยดูการถือดาบนะฮะ ประมาณนี้เลยก็จะไม่มีท่าอะไรนะฮะนี่ ก็ไม่มีกระบวนท่าอะไรเลยนะฮะ ประมาณนี้เลย ต่อไปฮะก็จะเป็นดาบของชิโนบุนะฮะอันนี้ก็จะแบบ ตกจากที่สูงมันก็จะไม่เป็นอะไรนะฮะสำหรับดาบนี้ฮะ เดี๋ยวผมตกให้ดูฮะเห็นไหม ก็จะประมาณนี้เลยฮะ นี่ประมาณนี้ฮะสำหรับความสามารถของดาบนี้นะฮะ ก็ไม่มีกระบวนท่าเหมือนกันนะฮะ ต่อไปฮะดาบของอ่า ดาบของนิชิรินของใครไม่แน่ใจนะฮะ ประมาณนี้เลยดาบฮะก็อันนี้ก็จะกระโดดสูงนะฮะ นี่ฮะกระโดดสูงประมาณนี้เลย ก็ใครรู้ว่าเป็นดาบของใครก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะฮะ เนี่ยประมาณนี้เลย นี่ต่อไปก็ก็จะเป็นดาบของเซนอิสึนะฮะอันนี้ก็จะมีความสามารถคือวิ่งเร็วนะฮะ เนี่ยประมาณนี้เลยฮะวิ่งเร็ว ประมาณนี้เลย เนี่ย นี่ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวนะฮะแต่ละดาบ แล้วก็รายละเอียดของดาบก็ทำมาค่อนข้างที่สวยนะฮะเนี่ย นี่ประมาณนี้เลย ดาบสุดท้ายก็จะเป็นดาบฝึกธรรมดานะฮะ เนี่ยเป็นดาบไม้นะฮะ ประมาณนี้เลยนะฮะ นี่ ก็จะประมาณนี้ฮะดาบฮะ แล้วต่อไปฮะมันก็จะมีเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่านี่ฮะ นี่ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะฮะ เนี่ย เนี่ยฮะอาวุธเอ่อของมันก็จะบักบักแบบอันใหญ่ๆนะฮะนี่ เนี่ย เอ่อรู้สึกว่ามันจะใช้ได้อย่างอันเดียวนะฮะก็ให้เรากดตรงนี้ฮะแล้วก็กดค้างฮะ ปึ๊บปึ๊บมันเหมือนจะชาร์จไอ้ท่าแรกนะฮะแล้วก็กด เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ฮะเอาใหม่ฮะ กดกดกดแล้วก็กดไฟฟ้า เอ้า ทำไมใช้ไม่ได้อะ เออใช้ไม่ได้เฉยฮะตอนแรกผมใช้ได้นะ มันจะเป็นฟ้าผ่านะฮะ แต่ตอนนี้ใช้ไม่ได้ก็ไม่แน่ใจว่ามันใช้ยังไงนะก็ถ้าถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะสำหรับ อ่าสามอย่างนี้ฮะไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่าเป็นกระบวนท่าหรือเปล่านะอันนี้ โอเคฮะต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้เลยนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะเนี่ย นี่ก็จะมีอยู่สามอันนะฮะ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมอันแรกก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะนี่ เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นของเอ่อ เนซึโกะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะอันนี้นะฮะ น่าจะใช่แหละน่าจะเป็นของเนซึโกะหรือเปล่านะฮะ เนี่ยอันแรกก็จะเป็นแบบนี้ฮะก็จะมีเขางอกออกมาหนึ่งฮะ อันต่อไปก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะนี่ ฮะเหมือนจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมานะฮะผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะฮะ อันที่อ่าอันที่อันที่สองฮะก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ก็จะมีเหมือน อะไรโผล่ขึ้นมาตรงแขนนะฮะ เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ ก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะก็ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะฮะ โอเคครับต่อไปนะเราก็มาดูที่ไข่นะครับก็อันแรกฮะก็จะเป็น อ่าทันจิโร่นะฮะนี่ประมาณนี้เลยฮะนี่ก็ก็มาจากกับดาบคู่เขานะฮะนี่ประมาณนี้เลยฮะ ดูรายละเอียดนะฮะก็ใช้ได้นะฮะนี่ฮะทันจิโร่นะฮะ โอเคฮะต่อไปนะฮะก็จะเป็น มูซานนะฮะแต่ว่ามูซานจะอ่าออกแดดไม่ได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะขุดลงไปในดินแล้วกัน นี่ประมาณนี้ฮะ โอเคมูซานนะฮะ ปึ๊บนี่ฮะมูซานก็จะประมาณนี้เลยนะฮะนี่ ลักษณะตัว โอเคฮะต่อไปนะก็จะเป็นเอ่ออันนี้ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าคือ ใครนะฮะแต่ว่ามันเกิดตามธรรมชาติด้วยนะฮะ เนี่ยเกิดตามธรรมชาตินี่ประมาณนี้เลยฮะ โอเคตัวต่อไปนะก็จะเป็นเซนอิสึนะฮะ นี่ประมาณนี้ฮะ ก็มากับดาบเขาเลยนะฮะนี่ ประมาณนี้ฮะดูลักษณะรายละเอียดก็ ทำมาค่อนข้างที่จะเหมือนในอนิเมะนะฮะ เนี่ยก็สู้กันแล้วฮะ โอเคฮะต่อไปนะฮะก็จะเป็นเอ่อ อะไรนะใครอะ เนซุโกะนะฮะอ๋อเนซุโกะ โอเคโอเคเนซุโกะนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราต้องปล่อยในนี้นะฮะถึงจะเห็นชัดๆนะฮะ เนซุโกะโอ้โหเกือบจำไม่ได้เลยเจอไฟทีเดียวอ้าวสู้กันแล้วฮะ เนซุโกะ นี่ฮะ นี่ก็จะประมาณนี้ฮะเนซุโกะนี่ตอนยังไม่เป็นอสูรนะฮะ โอเคต่อไปนะฮะก็จะเป็น อ่านี่คือใครอ่ะไม่แน่ใจนะฮะ โลกุเดกิโลกุเดกิอะไรสักอย่างนะฮะผมก็ไม่แน่ใจนะถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะฮะ โอเคฮะต่อไปนะก็จะเป็น อ่าอันนี้คือใครอะ โนสุเกะอะไรสักอย่างนะ อะไรอันนี้ชื่ออะไร อ่าโนสุเกะคือใครไม่แน่ใจนะฮะ โอเคฮะประมาณนี้เลย ต่อไปฮะก็จะเป็น เอ่ออันนี้ผมไม่แน่ใจฮะคือใครนะน่าจะเป็นอสูรนะฮะ เนี่ยประมาณนี้เลย ต่อไปนะฮะก็จะเป็น นี่ฮะประมาณนี้ฮะ นี่ ประมาณนี้เลยฮะ แล้วก็มันจะมีอีกไข่หนึ่งนะฮะอีกไข่หนึ่งฮะก็คืออันนี้ฮะ ก็อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะฮะก็ใครที่มีข้อมูลนะฮะก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะฮะนี่ฮะ ประมาณนี้เลยฮะสำหรับแอดออนดาบพิฆาตอสูรนะฮะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะฮะ ก็คลิปหน้าอยากได้แอดออนอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ฮะลาไปเพียงเท่านี้นะฮะ